หอมดินกลิ่นจันทร์ค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเกาะลอย บรรยากาศร้านกาแฟและร้านอาหารที่ออกแบบในสไตล์ธรรมชาติ ใช้วัสดุที่ก่อสร้างนะคะ ด้วยความแข็งแรง แล้วก็การตกแต่งหลักเลยจากหวายแล้วก็ไม้ไผ่ ที่มาในรูปแบบของเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ที่ต้องเดินทางมาจากหลายแหล่งผลิตที่ดีนะคะ ทางภาคเหนือและภาคอีสาน การออกแบบอย่างสวยงามด้วยความตั้งใจ และความต้องการของคุณก๊อฟและคุณมิ้งค่ะ ผู้บริหารหอมดินกลิ่นจานแห่งนี้อีกด้วย ความตั้งใจนำที่ดินของครอบครัวในพื้นที่ประมาณ สามสิบสาม ไร่ค่ะ ซึ่งติดกับแม่น้ำลำคลอง แล้วก็ป่าโกงกาง ที่เป็นธรรมชาติในพื้นที่บ้านเกาะลอยนะคะ ในพื้นที่ของร้านที่มีความหลากหลายโซนค่ะ เริ่มจากโซนต้อนรับนะคะ ทั้งห้องโซนริมน้ำ ห้องอาหารรับประทานที่สามารถนั่งแบบสบายๆในบรรยากาศแบบติดแอร์ค่ะ แล้วก็ที่นั่งริมน้ำโดยรวมก็มีทั้งสนามเด็กเล่นอีกด้วยนะคะ ที่ตกแต่งอย่างสวยงาม สะดวกสบายในการตกแต่งสไตล์ที่ไม่เหมือนใครค่ะ ซึ่งได้รับการออกแบบจากคุณวิโรจน์ฉิมมีหรือคุณเบสนะคะ ผู้ก่อตั้งบ้านไร่ไออรุณ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ ที่คุณก๊อฟและคุณมิ้งเนี่ยตั้งใจเลือกมาร่วมงานในการสร้างแนวคิดออกแบบผสมผสานให้สอดคล้องอย่างลงตัว ให้กับหอมดินกลิ่นจันทร์แห่งนี้อีกด้วยค่ะ
ก็ส่วนตัวจะชอบพวกงานแบบบ้านๆดูแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนมีแรงบันดาลใจที่ว่าเวลาเราไปเที่ยวไปเที่ยวพาลูกพาอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวอะค่ะแล้วรู้สึกว่าเอออยู่อย่างเงี้ยแล้วมันดูแบบสบายแล้วเรารู้สึกว่าเออบั้นปลายเราอะเราอยากมีชีวิตแบบเนี้ยค่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่อยากให้ทำร้านเป็นแบบนี้ค่ะ
ใกล้ๆวัดเกาะลอยครับแล้วก็ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำล้อมรอบเป็นคลองที่ชื่อคลองลัดครับจะติดกับแม่น้ำจันทร์
ชาพวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีโกโก้ชาเขียวแล้วพวกน้ำโซดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแล้วอันนี้ก็จะเป็นลาเต้กลิ่นจันทร์ที่ว่าเป็น signature ของที่ร้านนะคะค่ะแล้วก็มีขนมเค้กซึ่งทำกันทำกันเองอะค่ะอ่าก็คือจะมีพวกเค้กส้มเค้กช็อกโกแลตทอฟฟี่เค้กเค้กกล้วยหอมเป็นขนมที่แบบทานง่ายๆทุกคนเข้าถึงได้อะไรเงี้ยเอื้อมถึงได้ทุกคนอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะก็ก็ดีใจค่ะที่แบบทุกคนเอ่อให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ชอบเหมือนเหมือนที่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนไปกับเราอะค่ะเออ
ทางหอมดินกลิ่นจันทร์พร้อมให้บริการนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม แนะนำความอร่อยจากอาหารที่จัดให้ด้วยความสดใหม่ค่ะ ทั้งผัดฉ่ารวมมิตรทะเล ข้าวผัดทะเลพริกเกลือนะคะ ไก่ทอดอาม้าสูตรของครอบครัวค่ะ รวมถึงสามชั้นทอดน้ำปลา และอาหารแบบจันทบุรีดั้งเดิมก็คือถั่วฝักยาวผัดกะปิอีกด้วย และก็ยังมีเครื่องดื่มหลากหลายพร้อมนะคะ ที่นี่มีการตกแต่งออกแบบอย่างดีค่ะ ด้วยความตั้งใจให้คุณได้มาสัมผัสถึงความสวยงามของพื้นที่ที่จัดสรรได้อย่างลงตัวค่ะ ทั้งทานน้ำสะพานทางเดินน้ำตก ในระบบน้ำเกลือที่สะอาดจากความตั้งใจของผู้ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ เส้นทางการเดินทางสามารถเข้ามาที่ร้านหอมดินกลิ่นจันทร์ได้หลายทางค่ะ แล้วก็จะมีป้ายบอกขับตาม จี พี เอส มาได้เลยนะคะ หอมดินกลิ่นจันทร์ที่นี่สวยงามค่ะ ตั้งอยู่บ้านเกาะลอย จังหวัดจันทบุรีค่ะ